สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่อง เอ็ม ศักดิ์สิทธิ์จูพิพิธกันเหมือนเดิมนะครับ เอ็มวันนี้ที่เนินกุ่มบางกระทุ่มพิษณุโลก วันนี้ก็อาจจะมืดหน่อยนะครับเนาะ วันนี้ก็มาย่างน่องไก่นะครับ ก็มากินด้วยกันนะครับ ทุกคนทุกท่าน วันนี้น่องไก่ย่างนะครับ สองน่อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้าไปกดไลค์กดกระดิ่ง และกดแชร์นะครับ นี่ก็ ใกล้จะได้แล้วนะครับเนาะ
แล้วไงแพทเนี่ย
ขอบคุณทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ
ฮะ หนาว
ที่เข้ามาปูเสื่อดูนะครับ
หนาว หนาวเย็นเจี๊ยบเลยโอ่งอะอากาศเย็นนะ
นี่น่องไก่ย่างนะครับเนาะ ใกล้จะได้แล้วนะครับ
ไม่ได้สระหัวเดี๋ยวสระพรุ่งนี้ หนาว
อย่าลืมกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ
เคโทรมาให้คืน โทรไปยังไม่ได้วิ่งงาน
เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
รองาน เมื่อกี้โทรหาน้ำหวาน